ครับ
โค้กแบบไม่มีน้ำตาลเหรอ
เลือกก่อนค่ะ
เอาน้ำอะไรมั้ง โค้กห้านะไม่มี เอาน้ำอะไรมั่งอะ ลิ้นจี่อย่าง แบบนี้เลย สีฟ้าใช่ปะ ลิ้นจี่กับอะไรนะกับสีฟ้าครับผม
มาได้หนูเลือกขนมก่อนเลยค่ะเดี๋ยวมาให้พี่ฝั่งนี้ได้เลยนะคะ
ที่
หนูอะไรดีคะ เป๊ปซี่15ใช่ไหมคะได้เลยค่ะเป๊ป15หนึ่ง อันนั้นเป็นลาดเขียวนะเป็นรูปแบบก้างอะค่ะ เห็นเด็กบอกนะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้จ้า ของหนูจะเป็น40 บาทนะคะน้ำด้วยใช่เปล่าโอเค นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ทอนให้10 บาทมาเราแลกกัน จ้า ขอบคุณนะคะ โค้กยีราฟน้องผู้หญิงข้างหน้า
ป้าให้เอาตังค์มาคืน
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มีเพื่อนเบาอ่ะ
เรานมชมพูใช่ปะ เฮ้ย เอาช้อนใหม่เลยครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งให้ ขอบคุณครับ